สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่บนเดสก์ท็อปของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง YouTube นะครับ เอาคลิปของคุณไปลง YouTube ก่อนอื่นก็เข้าตรง Google ก่อนเลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า YouTube หรือก็กดเข้าไปเลยครับ ไม่งั้นยากกว่าแบบนี้ มันทำแบบนี้จริงเหรอครับ แล้วก็สมัครอีเมลให้เรียบร้อยนะครับ มันจะให้คุณกดตรงนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ สมัครอีเมลให้เรียบร้อยครับ อุ้ยอะไรขึ้นอีกแล้ว ทำไมชอบขึ้นมาจัง มันจะให้คุณ มันจะมีตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่าลงทะเบียนที่มันจะเขียนตรงนี้นะครับ คุณก็กดลงไปนะครับ แต่ตอนนี้ผม ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะมาเริ่มสอนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ก่อนอื่นก็กดตรงอัปโหลดครับ แล้วกด เลือกไฟล์ที่ดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปแล้วมันจะให้ตั้งชื่อนะครับ สมมติผม กดสมมติผมกดเข้าไปแล้ว แล้วมันจะให้เลือกนะครับ สมมติผมจะเอาอันนี้นะครับ สมมติมาผมก็กดเปิดนะครับ มันจะทำแบบเป็นแบบนี้ครับ มันจะโหลดตรงนี้ต้องรอนะครับ แล้ว ตรงนี้ก็ มันจะให้ตั้งชื่อว่าจะเอาชื่อว่าอะไรจะเวลาเขาค้นหาไปมันก็จะขึ้นนะครับ สมมติผมเขียนว่าสัตว์นะครับ ภาษาอังกฤษ แล้วก็กดตรงเผยแพร่นะครับ ถ้าเขียนเสร็จแล้วแล้วคำอธิบายแล้วก็ต่อคุณครับ มันคลิปแล้วคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ